สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่น map ที่ชื่อว่าเครื่องบดมหาปลัยนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Jingjai Channel ด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเครื่องบดมหาปลัยกัน ซึ่งลองเล่นมาแล้วก็ อุ๊ย อันนี้เป็น map บ้าน อุ๊ย เราตกลงมาแล้วเป็นห้องครัว แล้วรูอยู่ไหนอะเอ้า อุ๊ย อุ๊ย อันนี้ห้องอะไรก็ไม่รู้ดูไม่ทันเลยอะ ห้องอะไรก็ไม่รู้ อย่าไปดู อย่าเพิ่งดูเลย เดี๋ยวอาจจะไม่ทันได้นะคะเพื่อนๆ เอ้ย เอ้ย ตาย ไม่รอดเลยอะ ไม่เป็นไรเอาเป็นว่า เดี๋ยวขอส่องดูเพื่อนก่อน เอ้า จบเกมแล้วเหรอ หรือว่าเพื่อนตายกันหมดแล้ว <laughs> น่าจะจบเกมแล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน อุ๊ยมีรางวัลด้วยอ๋อ เดี๋ยวนะ อันดับแรกขอไปที่เริ่มต้นก่อนละกัน เดี๋ยวเพดานจะเริ่มหล่นลงมาแล้ว มีเพื่อนๆเขามียศกันด้วยอะยศที่เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะยศที่เรียกง่ายๆว่าฉายานั่นเอง ใช่ปะ น่าจะใช่ น่าจะใช่ อุ๊ย เดี๋ยว เอาปี้ของเราเล่นถนัด ของถนัดเอื้อ อ้าว ตาย เอาโดนน้ำสีเขียวเลยอะ อุ๊ยเหมือนว่า แต่ต้องส่องสักคนหนึ่ง อุ๊ย คนนี้เป็นนักวิ่งเหรอ อุ๊ย เอ้า เขาตายเหมือนกันแล้วอะ ตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้วใช่นะ โห ดูด่านเครื่องบดมหาปลัยสิคะ มี อุ๊ย อุ๊ย ระดับความยาก 4 เลยเหรอ ครั้งนี้ โอ้โห ลูกบอล ลูกบอล ลูกบอลเปลี่ยนสีได้ด้วย เท่มากเลย เป็นลูกไหมพรมเฉยเลย อึ๊บ ไป เราไปด้านล่างกันดีกว่า ดูเหมือนรอบนี้จะเป็นด่านท่าน้ำแข็งนะ เอ้ย อุ๊ย เดี๋ยวแล้ว ยากมาก อึ๊บ อึ๊บ เสียวมากเลยอะเพื่อน ทำไงดีอะ อุ๊ย นี่จะเป็น ครั้งแรกของคลิปนี้หรือเปล่าที่รอด เพราะว่า นอกนั้น ในคลิปนี้เราก็ตายหมดเลยนะ อุ้ยเพื่อน เฮ้ย ผ่านแล้ว เราชนะในเวลา50 0 ชั่วโมง54 นาทีอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ โอ้เรารอดเลยอะดีใจที่สุด เย่ map นี้ก็เป็น map ที่สนุกพอสมควรเลย เพราะฉะนั้น อุ๊ยหูย รอบนี้เป็นด่านสายรุ้ง rainbow ธรรมชาติอะไรสักอย่างด้วย เดี๋ยวเราน่าจะต้องค่อยๆล่วงไปนะ อุ๊ย ระดับความยาก2เท่านั้น เพราะฉะนั้น เราจะต้องเล่นให้ผ่านให้ได้นะทุกคน อึ๊บ เพื่อนๆ เหมือนตรงนี้จะเป็นทะเล อุ๊ย เราตกลงมาใต้ทะเลแล้วเพื่อนๆ เอมี่เกิร์ลต้องไปไหน อุ๊ย เธอรู้ได้ยังไงเนี่ยว่าให้ลงไปใต้นี้ อุ๊ย หลุมหลุมอย่าแล้ว อย่าแล้ว โอ้โห เข้ามาหา แมว อุ๊ย ตังเพิ่ม ตังเพิ่ม อุ๊ย ตังเพิ่มอย่าเพิ่งสนใจ ตอนนี้น่าจะต้องรอดก่อน อุ๊ย ค่อยๆหล่นลงไปทีละนิด อุ้ย รอดแล้ว ชนะในเวลาเพียงแค่23 นาทีเท่านั้น ถ้า จุด50 560อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละอะ ถ้าเกิดนับเร็วๆนะ อุ้ย เดี๋ยวนี้เราเอาแต่เล่นผ่านแฮะ ดีเหมือนกัน อุ้ยตายแล้ว เพดานเริ่มหล่นลงมาแล้ว เราต้องร่วงลงไปละ2 1ฮึบร่วงลงมาเลยจ้า อุ้ย อุ้ย เอ้า ตายจนได้ นั่นไง เขาให้กระโดดใช่ไหมเราลืมไม่ได้กระโดดซะงั้น เราจะเชียร์เธอนะเอมี่เกิร์ล เธอเป็นคนที่รอดมากับฉันในด่านที่แล้วใช่หรือเปล่า อุ๊ย เธอคนนี้ก็ตายแล้วเหมือนกันอะเอ้า ไม่รอดกันหมดแล้วเหรอเนี่ย ไม่เป็นไร ไม่มีใครรอดเลยอะจริงๆด้วย ปะ เดี๋ยวเรามีเงินเท่าไหร่เนี่ย มีเงินพอจะซื้ออะไรได้บ้างนะ มันพอจะซื้อ ท่าตายไม่ได้เหรอ เฮ้ย มีท่าตายแบบแข็งเป็นหินด้วยอะแต่ต้องมีเงิน อุ๊ย ทำไมเราอยู่คนเดียวอะ อุ๊ย ตายแล้ว อยู่คนเดียวซะด้วย อุ๊ย โอ้ย ชึบ อึบชึบอึบชึบ โอ้ย อุ้ เย้ รอดแล้วจ้า รอดแล้วเพื่อนๆ เย้ เรารอดกันแล้วล่ะทุกคน แมปนี้รู้สึกเซิร์ฟนี้คนมันจะน้อยไปหน่อยเนอะแต่ว่าไม่เป็นไรแล้วก็เล่นกัน ต่อไปเถอะ อุ้ย ด่านนี้น่าจะยากซะด้วย อุ้ย ถ้าจะเลือก map ต้องซื้อเหรอ เราไม่ซื้อแล้วกัน อุ้ยข้าวหอมมา สวัสดีค่ะคุณข้าวหอม สวัสดีค่ะอัดอยู่พอดีเลย มาทันเวลาเลยนะ อุ๊ย จะรอดไหมข้าวหอม เอื้อเราก็ไม่รอดเหมือนกัน อุ๊ย ตายเลย ไม่ <gasps> เป็นไร เดี๋ยวเราเก็บเงินไปเรื่อยๆแล้วกันนะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพอดีเลย ก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มากับร่างจิ้งจอกแล้วลืมบอกเนี่ยหางโผล่อยู่เลยเนี่ยร่างจิ้งจอก วันนี้เราใส่โบอันเดียวกันเลยนะเนี่ย ดีจังเลย อุ๊ย เดี๋ยวเราต้องมาเริ่มที่จุดเริ่มต้นกันแล้วใช่ไหมเพื่อน เอาล่ะ พอมี FC มาเล่นด้วย ก็รู้สึกมีเพื่อนมากขึ้นนะคะ เราต้องมาแบบทางนี้เหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ มีเดีย เฮ้ย อะไรอะอะไรอะ อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ มันจะไปยังไงอะ อุ๊ยแอะ เล่นไงอะ ไปทางไหนอะ โถ แพ้เลยอะ เอาแพ้ซะได้ ไม่เป็นไร เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราไปดูที่ช็อปกันดีกว่านะ ว่ามีอะไรขายบ้างที่มัน เหมาะกับเงินของเรา ข้อความ มีข้อความด้วยเหรอ เลครัสโอ้ ข้อความนี้แพงเหมือนกันนะ ทำไมข้อความช่วงนี้มันถึงต้องแบบ สติงกี้ มีหน้ายิ้มกับหน้าบึ้ง โอ้ เจ้าหญิง เฮ้ย น่าสนใจ น่ารัก เหรียญ2ต่อ เฮ้ย เราจะไปด่านต่อไปละ ไปกัน ข้าวหอม มาเร็ว ไป อุ้ย เดี๋ยวใช้ชิปดีไหม เราต้องล่วงไปด้านนี้ใช่ปะ อุ้ยผิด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  เอา ล่วงช้าเลยอะไม่น่าเลย อ้าวทำไมล่วงอีกแล้วอะ เอ้าโธ่ไม่ได้กระโดด แพ้เลย เนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูเกียร์ก่อนดีกว่า ว่าเกียร์เนี่ยมีอะไรบ้าง มีของน่าสนใจไหมที่เราอยากได้ก็น่าจะเป็น เอฟเฟกต์เนาะ โน้ตดนตรีกุญแจ พิมพ์อุ้งเท้า อยากได้หัวใจนี่ แต่ว่าตังค์ไม่พอ เรากระโดด obby กันไม่ผ่านอ่ะเดี๋ยวเราต้องไปเล่นกันใหม่แล้วเนาะข้าวหอม ไป รอเล่นใหม่นะ ด่านต่อไปก็น่าจะไม่ยากนะ นี่ปะเรารอล่วงไปข้างล่างกันดีกว่านะ ล่วงมาละโอ้โห อุ้ยตายละ อุ้ย มันต้องล่วงมาด้านล่างเหรอข้าวหอม อุ้ยตาย ร่วงอีกแล้วว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วยเนี่ย หา <sighs> ตายอีกแล้วหางจิ้งจอกฉันก็เลยเจ็บเลยเนี่ย อยากรู้จังว่าโค้ดคืออะไรนะ โหดูดิ เผาไหม้เหรอ เวลาตายก็จะมีดิสโก้เหรอ มีป๊อปหายไปอำพรางอุ้ย แข็งเป็นหินอุ้ยเท่นะเนี่ย แข็งเป็นหินอุ้ย โรงเรียนเหรอสคูลเดย์จริงด้วยโรงเรียน เอ้ยน่าสนใจแฮะ นี่ข้าวหอมมาแล้วเราต้องเริ่มที่ตู้ล็อกเกอร์ของโรงเรียนแล้วตกลงไปด้านล่างนะ มารีบเดินมาเลยจ้ะรีบเดินมาเลย มามัน เอ้ย อ้าว อ้าว ตายแล้วจ้ะ ทำไมมันตายตลอดเลยตายง่ายมากเลยอ่ะ เอ้ย เอาใหม่ได้ปะ มันถ้าตายบ่อยเกินไปมันจะไม่สนุกนะใช่ปะใช่แล้วค่ะ ระดับความยากก็ยากเหมือนกันนะรอบนี้ ขอให้เล่นไปได้สักครึ่งหนึ่งแล้วค่อยตายก็ยังดีนะจ๊ะ <laughs> อันนี้ตายตั้งแต่จุดเริ่มต้น อุ้ยตาย ตายแล้วทำไมเป็นหมอกแบบนี้แล้วเราจะมองเห็นกันได้ยังไงล่ะไม่รู้เหมือนกันนะคะ น่าจะมองเห็นยากนะเนี่ยอุ้ย เอ้ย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  อ้าวตาย เอาทำไมมันตายอีกแล้วอะครับเนี่ยเอาเหอะ <sighs> เครียดเลยนะเนี่ยแข็งเป็นหินตายแล้วแข็งเป็นหินก็เท่ดีเหมือนกันนะอยากได้อะถ้าตายมันเท่มาก <sighs> retro game อุ้ยเราจะเข้าไปอยู่ใน retro game แบบเนี้ยอุ้ยมีเกมมาริโอด้วยอะ ถ้าเกิดครั้งนี้ไม่ผ่านฉันไม่ยอมอุ้ยเอ้ยเคยเล่นเกมนี้บ้างมาเรียกว่าอะไรนะลืมไปแล้วเหมือนกันเป็นเกมที่แบบต่อบล็อกแล้วก็แบบจึ๊ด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 อะไรอย่างเงี้ย อุ้ย เอา อุ้ยตัวอะไร อุ้ยปังแมนเหรอ ปังแมน เฮ้ย เอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วรีบไปแล้วจ้ะข้าวหอม อุ้ย โอ้ยอ๋อ ต้องลงมาในนี้เหรอ อุ้ย เพดานกำลังหล่นลงมา เพดานหล่น แสดงว่าเราต้องเข้ามาในนี้ใช่ไหมข้าวหอมเอ้าทำไมไม่ใช่อ่ะ อ๋อทางนั้นอ๋อ โอ้โห เกมมาริโอ มีท่อมาริโอด้วยโอ้โห เอ๊ะอ้าวตาย เกือบจะไปถึงแล้วอ่ะ ไม่ยอม หนูไม่ยอมนะ ไม่ยอมไม่ยอมฉันไม่ยอม ฉันจะแพ้อย่างนี้ไม่ได้นะเนี่ยอุตส่าห์แบบเล่นไปถึงด่านมาริโอแล้วอ่ะ ไม่เป็นไร Addict Spreading ยากเหมือนกันแฮะ เล่นไปเล่นมาก็ชักเริ่มรู้สึกว่ามันยากขึ้นทุกที อุ๊ยเพดานจะร่วงแล้ว มาเร็วค่ะ เราต้องรีบเริ่มต้นเนาะ อุ๊ยพอจูเมนสวัสดีค่ะ อุ๊ยเอา อุ๊ย เอา FC ข้าวหอมตายไปแล้วอะ Addict Spreading อุ๊ย Spreading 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 เร็ว เราต้องร่วงไปข้างล่างนะ นี่เราหนีมาถึงใต้ดินเลยเหรอเนี่ยอุ้ยอุ้ย เอ้ย เอ้ยอุ้ยอย่าแล้วอย่าแล้วอย่าแล้วไม่ไม่ฉันจะตายไม่ได้ไม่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  แอะอ้าวตาย โอ้ยก็มันไม่มีใครรอดเลยอะแบบนี้มันจะไปรอดได้ยังไงกันครับเนี่ยฮ่าฮ่า ตายเลย Dimensional Dimensional คืออะไร เป็นหลายๆสีเหรออุ้ย อุ้ยเป็นหลายๆสีด้วยอะเจ๋งอะ เข้ามาตรงนี้เพื่อเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อนๆเราจะเข้าไปสู่โลกแห่งสีสัน มาอุ้ยอุ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เดี๋ยว แมปนี้ยิ่งตกยิ่งดีนะคะเพราะว่ามันจะยิ่งไปข้างล่างเนาะ เออ นี่ไงยิ่งตกยิ่งดีเห็นปะ เอ้ยมันยิ่งตกยิ่งดีจริงๆเลยนะเนี่ยโอ้ยอย่าแล้วอย่าแล้วโอ้ยโอ้ยว้า ทำไมตายตลอดเลยอ่ะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าทุกคนจะ เอ้ยไม่ได้ดิเฮ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ยังอยากเล่นอีกรอบเย่ อะไรคือเกมไหนอ่ะคืออะไรอ่ะ กาเมนไนท์ นี่ อยากลองเล่นน่ะ อยากลองเล่นน่ะถึงจะเล่นแต่ตังค์มันก็ไม่เพิ่มเลยอ่ะทำไมมันถึงเป็นแบบนี้กันครับเนี่ย Obby Builder สร้างโดยคนนี้เหรอเฮ้ย เฮ้ยนี่เราตายแล้วเนี่ยทำไมเรามาอยู่บนสวรรค์แบบเนี้ยดูดิเต็มไปด้วยก้อนเมฆแล้วเราก็ตายกันแล้วว่าไง เอาตาย ยาก ยากมากเลย Epic Mini Game อุ้ยใช่ เคยเล่นค่ะเคยเล่นบ้าง Epic Mini Game อ่ะ เรารู้สึกว่า ยังไงเราก็ตายตลอดนะ งั้น เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันอีกรอบนึงดีปะ เอ้ย ก็แต่บอกว่าเล่นอีกรอบเล่นอีกรอบ <laughs> เอ้ยเอาหน้าลองหน่อย อุ๊ยเอา get eaten เราโดนกินโอเค โดนกินก็โดนกินเฮ้ยอะไรกันเนี่ย ต้องโดนกินอีก โอ้ยโอ้ย ปากงูอีกละ แบบนี้อุ๊ยเลิฟสวัสดีเพื่อนอันนี้เป็นเพื่อนรักเราเอง อุ้ยเข้าปอดเข้ามา เข้าปอดเข้ามาแล้วอะไรยังไง อุ้ยเข้ามาในปอดเหรอ อุ้ย ทางตันอะ เอ้า เพื่อนรอกันด้วย เอาตาย โอ้ยมันต้องใช้ความเร็วอ่ะ มันต้องใช้ความเร็วนะคะ เวลาไม่รอดก็เลยกลายเป็นไม่รอดเลยเนาะ มันก็ยากตรงนี้นะ นั่นแหละ มันยากตรงนี้เลยจริงๆ เพื่อนไม่ได้เจอกันนานเลยนะเนี่ย นานนิดหน่อยนะ ท่าเรือ เมื่อกี้ลืมอ่านชื่อแมป ขอโทษด้วยนะคะ เล่นกี่ครั้งมันก็สนุกนะ อุ้ย เข้ามาในท่อน้ำทิ้งอะ อุ้ย แตก อ้ายเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บายบุย เจอกันคลิปหน้า ตก ยาก จริง จริง โอ้ย ไม่ต้องพิมพ์แล้ว เอ้ย ลองเล่นกับเพื่อนดู จะไหวไหม อุ้ย เพื่อน เพื่อน เฮ้ย เฮ้ย ตุยเย่ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าทุกคนชอบ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยของจริงแล้ว ไม่โดนแกงแล้วแบบบุย อ่ะ คุณพอจูเมนอ้าปากโหวเลย